ในโอกาสที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้สถาปนาครบ 134 ปี สถาบันแห่งนี้ มีคุณูปการต่อสถาบันชาติพระพุทธศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นอเนกประการ บัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแห่งนี้ เรียกว่าได้รับวัคซีนทางด้านจิตใจ เป็นผู้ที่มั่นคงในพระรัตนตรัย มั่นคงในคุณงามความดีเป็นสุวิชาโน สุสาโน และสุปฏิปันโน ในยุคปัจจุบันแม้ว่าสังคมเป็นโลกยุค New Normal แต่ว่าบัณฑิตเหล่านี้ ได้รับการฉีดวัคซีนทางด้านจิตใจ เกิดความร่มเย็นเป็นสุข จากการประพฤติดีปฏิบัติชอบแล้วยังได้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไปยังบุคคลรอบข้างไปได้อย่างไพศาล และมีความร่มเย็นเป็นสุขตามสมควรแก่ฐานานุรูปนั้นๆ อีกประการหนึ่งยังได้สนองงานกิจการพระศาสนา คือได้สนองงานคณะสงฆ์พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์เจ้าคณะผู้ปกครอง ในกิจการคณะสงฆ์ทั้ง6ด้าน ทั้งด้านการปกครอง การศึกษาการเผยแผ่ การสาธารณูปการและการสาธารณสงเคราะห์ได้เป็นอย่างดี เรียกว่าได้สร้างศาสนทายาทไว้สืบทอดพุทธศาสนา ในส่วนของวิเขตเชียงใหม่ยังได้ผลิตบัณฑิตไปเผยแผ่พุทธศาสนาแก่พี่น้องราษฎรบนพื้นที่สูง ทั้งชาวเขาชาวเราสร้างศรัทธาประสาทะให้เกิดขึ้น แก่พี่น้องบนเขาบนดอย ให้เป็นอุบาสกอุบาสิกาชั้นนำในทางพุทธศาสนาได้เกื้อกูลพระได้กระทำบุญ ได้คุ้นพระศาสนาได้เป็นอุบาสกอุบาสิกาชั้นนำ ในอนาคตนั้นวิเขตเชียงใหม่ก็จะได้ผลิตบัณฑิตจากเด็กและเยาวชนคนหนึ่งให้เป็นผู้มีขีดความสามารถเป็นผู้มีความรู้ทั้งทักษะด้านชีวิต ทักษะภาษาอังกฤษ และก็ทักษะเทคโนเรียกว่าทั้งทักษะชีวิตอังกฤษเทคโน 3 ประการนี้เพื่อดำรงตนดำรงชีวิตของตนเองได้อย่างมีความสุข การที่นิสิตได้สำเร็จการศึกษาไปแล้วนั้น เรียกว่าในอนาคตนอกเหนือจากตนเองได้เป็นผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ เป็นศาสนทายาทเป็นผู้ชี้แนะสังคม เป็นผู้แนะสังคม เป็นผู้ทำตัวอย่างที่วัดแล้ว ยังจะได้ไปเผยแผ่พุทธศาสนา เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่อุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัททั้งหลายอีกทางหนึ่งด้วย เรียกว่าได้สนองงานทั้งสถาบันชาติสถาบันศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ มีความวัฒนาสถาพรโดยยิ่งขึ้นสืบไป